สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ลูกค้าทุกท่านเนาะวันนี้จะมาแก้ เอวกางเกงตัวนี้เข้านะคะ จากตัวนี้ เอวสามสิบสองนะคะ ให้เหลือยี่สิบแปดนิ้วนะคะ ลูกค้าเขียนรายละเอียดมาแก้เอวเหลือยี่สิบแปดนิ้วสะโพกสามสิบแปดนะคะเราก็เช็คของเดิม เช็คของเดิมนะคะสะโพกก็ตอนนี้เป็นสี่สิบเหลือสามสิบแปดก็แก้เข้า สองนิ้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกางเกงนะคะกางเกงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะขอบเนี่ย แล้วก็ใหญ่ใหญ่แล้วก็เป็นขอบที่แบบว่าเป็นเหมือนกางเกงต่างประเทศนะคะแล้วก็มีไอ้แผ่นเนี่ยแผ่นอะไรไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาไว้กันหลุดหรือเอาไว้อะไรนะคะ ทีนี้เราจะต้องเก็บที่ข้างเข้าแล้วก็กลางหลังด้วยเพราะว่า ต้องช่วยกันเนี่ยไอ้แผ่นเนี่ยเราก็เลาะออกไปเลยนะคะ มันมันเหมือนมัน เขาเรียกอะไรมันกรอบแล้วค่ะเนี่ย เลาะไปเลยแต่มันจะเป็นสักๆไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะเพิ่งเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ยเราเลาะทิ้งไปเลยนะคะ เลาะป้ายเสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้องมาดูขอบนะคะขอบนี่เป็นลักษณะงานที่เขา เย็บมาเป็นเหมือนกับงานเทเลอร์งานหน้าร้าน งานแต่งานตอนนี้ดูแล้วไม่ใช่งานไทยอ่ะนะน่าจะเย็บมาจาก ต่างประเทศมากกว่านะคะที่เป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยแบบนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยเราก็เลาะออกนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนเดิม เนี่ย เราจะต้องเก็บข้างเข้านะคะเนี่ยตรงกระเป๋าเขาก็ เย็บลักษณะปิดปิดตะเข็บข้าง แบบนี้เราก็เลาะออก เพราะว่าเราจะต้องใช้ตะเข็บข้างเก็บเข้าด้วย แบบนี้ เลาะออกแบบนี้เลย เลาะประมาณว่ากระจัดกระจาย เลาะตรงกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะตรงนี้เราก็เลาะไปเลยนะคะเพราะว่าเราจะทำใหม่เราจะทำไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่า ในวิธีเหมือนเดิมเนี่ยเราไม่สามารถแก้งานให้ลูกค้าได้นะคะ ถ้าหากว่าเราจะไปปั้มทำตะเข็บเหมือนเดิมอะ สามสิบกว่าเอาเข้าให้เหลือยี่สิบแปดมันเข้าหลายนิ้วถ้าเราเข้ากลางหลังอย่างเดียวเนี่ยมันจะ มันจะหักหักมุมเยอะนะคะ แต่ถ้าเราจะไปแก้ตะเข็บข้างเราก็ต้องเลาะขอบออก งานตัวนี้มันจะเป็นแบบผ้าแบบว่าเนี่ยพอเราเลาะแล้วมันจะมีความเปื่อยนะคะมีความเปื่อย เวลาเราเลาะก็ระวังนิดนึงเนาะ เนี่ยเลาะหลุดออกมาเลยค่ะเลาะหลุดออกมาเลย เปิดออกมาเลย เป็นในแนวของเราเลยนะคะเราไม่สามารถที่จะทำเหมือนเขาได้ เราก็ต้องเลาะให้หลุดออกมาเป็นแนวของ ของเราที่เราจะสามารถเย็บได้นะคะเขาเย็บมาโอเคนะแต่รู้สึกมันจะเป็น อะไรอะ made in Canada นะคะ ผลิตที่แคนาดา เราออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้ หูหูเนี่ยนะ ถ้าเราออกได้เราก็ออกแต่ต้องเอาออกทุกอันถ้าเราออกไม่ได้เราก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะเราควรจะเอาออกจากตรงไหนก่อนเราค่อยเลาะ ไอ้ส่วนกระเป๋านี่นะคะที่เขาห่อหุ้มปิดมาแบบนี้ เราจะเย็บตะเข็บข้างเราก็จับตะกระเป๋าเนี่ยมาวางตะเข็บข้างให้เป็นปกติแล้วเราก็เย็บลงมาเลยนะถ้าหากว่าเราไม่เย็บติดกับเก็บเข้าเลยนะคะเก็บเข้าพร้อมกันไปเลยแต่ทีนี้ อ่าทรงของถุงกระเป๋าเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมถ้าเราเย็บจากตะเข็บข้างเข้ามาเนี่ยมันจะกินถุงกระเป๋าประมาณนี้นะคะทีนี้เราจะต้อง แต่งถุงกระเป๋าใหม่นะคะ แต่งถุงกระเป๋าใหม่เพื่อเวลาเรา เราเย็บแล้วมันจะได้ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนเยอะนะคะเนี่ยเราก็จะโค้งเข้าไปแบบนี้เลย นะ โค้งตรงเนี้ยเพื่อที่เวลาเราเย็บเข้าไปเนี่ยมันจะได้ไม่กินเนื้อผ้าตรงนี้เยอะนะ อันนี้เราสามารถตัดแต่งเปลี่ยนแปลง ได้เองนะคะไม่ต้องรอให้ลูกค้าบอกหรือว่า ลูกค้าเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าวิธีการทำแบบไหนแต่เขาจะรู้แบบว่าต้องเอาสะโพกเข้าแค่นี้อะไรเงี้ยเนี่ยเราก็จะแต่งแบบนี้นะคะแต่งแบบนี้เพื่อที่ว่าเวลาเราเย็บตะเข็บข้างขึ้นมามันจะโดนเนื้อผ้าถุงกระเป๋าแค่นี้ตรงนี้ก็หลบไปแบบนี้เนาะ พอเสร็จแล้วตรงนี้นะคะเราก็จะพับ พับเย็บก้นกระเป๋าเนี่ยเราก็ ไปเปิดเย็บด้านในไม่ได้แล้วเราก็จะพับแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ถามว่าพี่นาคิดเท่าไหร่นะคะ พี่นาก็คิดน่าจะคิดร้อยกว่าบาทนะคะ เนี่ยเราก็ค่อยๆจับพับเข้าไปให้ให้ตรงกันแล้วเราก็เย็บคิ้วไปเลยนะคะ ทรงกระเป๋ามันอาจจะไม่โค้งสวยไม่ ไม่เหมือนเดิมแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำให้เขาเสียหายหรือว่าอะไรมันก็ยังใช้การได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่ารูปทรงมันอาจจะไม่ใช่แบบเดิมแล้วอันนี้มันไม่น่าซีเรียสนะคะไม่น่าซีเรียส ลูกค้าก็ไม่น่าซีเรียสถ้าหากว่าเขา เขาเปิดมาเจอหรืออะไรเงี้ยเขาคงไม่ได้ไปเปิดดูตั้งแต่ที่แรกว่า งานตัวนี้มันเป็นลักษณะแบบไหนเราต้องเก็บ เปลี่ยนแปลงจะทำให้มันสวยขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงให้มันแบบใส่ไม่ได้นะคะพอเสร็จแล้ว ไอ้ตรงนี้มันจะมีไอ้อะไรนะ เขาถักเขาถักตัวหนอนมานะคะเพื่อให้ตะเข็บมันแบะ เราก็เลาะออกนะคะเพื่อที่จะให้ผ้า ผ้าตรงเนี้ยมัน วางแนบๆนะคะวางแนบๆกับ กับเส้นตะโพกกับ เนี่ยเส้นตะโพกเส้นอะไรเงี้ยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเย็บเข้ามาเลย เราจะเก็บตะโพกเข้าประมาณ สามกระเบียดจากตะเข็บข้างเนี่ยเราก็วางแล้วก็เย็บได้เลย ไล่ลงมาให้กลืนๆช่วงประมาณ โคนขาใต้ต้นขาประมาณเหนือเข่าอะไรประมาณนี้นะไม่ใช่เก็บแค่ตะโพกก็หยุดกึกเลยนะคะ เนี่ย เราก็จะได้เส้นใหม่นะคะเราก็จะได้เส้นใหม่ประมาณนี้นะคะ เส้นนี้เราก็เลาะออก เราเลาะออกถามว่าเราจำเป็นไหมที่เราจะต้องทำตะเข็บแบะเหมือนเดิมนะคะอันนี้แล้วแต่งานที่จะเป็นแบบนี้เนาะได้มันจะเหมือนผุมากเลยนะเพื่อนๆเหมือนกับว่ากางเกงเนี่ย มันมันเก่าเก็บหรืออะไรสักอย่างเนาะบางทีมันไม่ใช่เป็นมือสองนะมันอาจจะเป็นตกรุ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะทำให้ได้เนี่ยมัน บอกไม่ถูกอ่ะ มันจะเปื่อยบางทีก็แตกเฉยๆงั้นน่ะ เนี่ยเราก็จะแบะแบบนี้เหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าตะเข็บตัวเนี้ยมันไม่ได้มาแปะตรงนี้เนาะเนี่ย ก็ทำแบบนี้นะเราก็เย็บนะคะเย็บกึ่งไว้กับ ขอบ ขอบตัวกางเกงได้อ่า เนี่ย พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ ใส่ขอบแล้วนะคะ ใส่ขอบ เข้าสักนิ้วหนึ่งนะคะ เย็บสองรอบการเป้าแตก พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จับ ขอบ เช็คมาที่ เส้นกลางเอว แบบนี้ เราก็เย็บ เอวต่อกัน ขอบต่อกัน เข้าขอบปกตินะคะเข้าขอบปกติ